อ่ามาเบิ่งการดัดโค้งแนวนอนพี่น้องอ่าดัดโค้งแนวนอนนี่เอ้ยดัดตามแบบตามบอร์ดลูกค้าส่งมาเลยพี่น้องอ่านี่เห็นบ่นี่เอ้ยบ่แม่นงานง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าชุดหนึ่งต้องมีมิเนียมสี่ท่อนพี่น้องอ่านี่บนสองล่างสองพี่น้องตามนี่เลยเออดัดเสร็จก็ต้องทาบบอร์ดทาบแบบเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องอ่าว่ามันได้ตามแบบตามบอร์ดที่ลูกค้าส่งมาบ่พี่น้องอ่าเพราะว่าไอ้แต่ละโค้งแต่ละวงนี่มันอ่าโค้งหน้างานเฮ็ดบ่งามเฮาก็ต้องดัดให้ได้ใกล้เคียงกับแบบกับบอร์ดที่สุดพี่น้องอ่าเห็นบ่นี่เป็นการดัดทาบเด้อพี่น้องเห็นบ่พี่จังซี่เห็นบ่ อันนี้เป็นการดัดสองจังหวะพี่น้องอ่าอันนี้จังหวะแรกดันมาหอดพี่ก่อน แล้วก็ค่อยไปหักงออีกเทื่อนึงพี่น้องบางโอ้ยนี่พี่น้องอ่ะสิว่าง่ายกับบ่ง่ายสิว่ายากกับบ่ยากดอกพี่น้องอ่ะบางช่วงแล้วแล้วนี่เออง่ายแน่ยากแน่ปะปนกันไปพี่น้องอ่ะบางช่วงแล้วแล้วนี่พี่น้องอ่ะนี่ละอันนี้คือการดัดโค้งแนวนอนนะครับผมเออสิสิเปลืองอลูมิเนียมจังน้อยพี่น้องอ่ะเปลืองอลูมิเนียมจังน้อยเพราะว่าบนสองล่างสองพี่น้องเอ้ยต้องใส่มิเนียมสี่เซนพุ่นละพี่น้องฝาตบอีกพี่น้องสี่เซนเป็นแปดเซนพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่ อันนี้คือการดัดโค้งแนวนอนพี่น้องอ่านี่บ่พี่นี่มารับสินค้าได้เลยพี่น้องอ่านี่เสร็จแล้วพี่น้องหกชุดเว้ยบ่อยากสิพากเลยพี่น้องเล่นกันสามมือเลยพี่น้องเออเต็มเต็มๆเลยเออ